If you found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah.
หนึ่ง สอง เอาได้เลย
สวัสดีค่ะ พบกับช่องยูนิฟอร์ม แชนแนล
แล้วน้องพลอยอ่ะ
ยู
ยู
นิ
นิฟอร์ม
แชนแนล
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปไหนคะน้องแอดมิน
มาเที่ยว
ที่ไหนคะ
บางแสน
โอ้ยนี่ใครคะ
ไปกับใครมั่ง
ไหนแนะนำหน่อย
พี่เดือน พี่รวมบ้านสุข พี่บอย
อ๋อ พี่ลวงนั่งอยู่นี่โบกมือให้กล้องหน่อย เออ โอเคค่ะ ไปบางแสนกัน
ถึงทะเลแล้วนะคะ
My soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much.
ทุกคนดู อิ่มหรือยัง
ยัง
อิ่มหรือยัง
ยังเลยครับ
จะไปไหนต่อ จะไปเซลฟี่ไหนต่อ
ลิง
เฮ้
หาเพื่อน
หาเพื่อน ดูบรรยากาศนะ แหลมแท่น มานะทุกคนนะ มาเด้อ เยอะกว่านี้แต่คนแก่ขี้เกียจเดินค่ะ มาเด้อ
มันยาวๆ อะ
เออ สวยมากเลย
I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah, yeah. Oh, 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 oh. Memory lane isn't that too far away from our hearts, yeah, yeah. The ones we keep close, we should never let go. So tell me who you love, baby.
พี่ลวงอ่ะ
นู่นนะ
เก็บภาพ เห็นตัวปลาเลยนะ ฮะ ดูไอ้เด็กอ้วนสองคนนี้สิ ดูมันเล่นน้ำกัน ไอ้เด็กอ้วน โอ้ย โอ้ย ไอ้เด็กอ้วนสองคนเนี่ย
มานี่หน่อยสิ
อะไร มาเล่นด้วยกันสิ
เป็นไรสนุกสนานไหม
สนุกมาก
สนุกมาก โอ้ยมันอึ่งว่ายน้ำที่ว่า
ไปป้องไม่คุยด้วยแล้ว
มาดูเลยครับ นี่คือเป็นอึ่งว่ายน้ำ อึ่งทะเล
อย่ามาบูลลี่นะ
นั่นแหละ อันนั้นอึ่งอ่างน่ะ
มาเล่น
เนี่ยคนนั้นอึ่งอ่าง
อย่ามาบูลลี่
นี่อึ่งทะเลนี่ มันลองโกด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 
น่าเกลียดอะ
ถ่ายวิดีโอเด้อนี่
น่าเกลียดอะ
มายกมือยกแขนขึ้นนี่เหรอ
ทำไมไม่มาเล่นด้วยกันล่ะ
พี่ลง
จะไม่
ไปชวนพี่เดือนมาเล่นแล้ว
มาเล่นน้ำดิ
ได้มีเสื้อผ้าเปลี่ยน
ถอดเสื้อ
ซื้อดิ
ฮะ
ซื้อสิ
ซื้อไหนมีแต่ผ้าแบบบางๆน่ะ
มันมีอยู่ถูก
มีถูก มาก
มีราคา5 บาทไหม
ไม่มี
<laughs> ก็ทุก
นี่
มาเล่นด้วยกันเถอะมาเล่นด้วยกันเถอะ
เล่นนี้
อันนี้คืออึ่งทะเลแล้วครับดูเลยพี่น้องอึ่งทะเล
เอออุ้ยเหลือเพชรเปียก
นี่ อึ่งตัวนี้มันร้องโกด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  แล้วตัวนั้นมันร้องอึ่งอ่างอึ่งอ่าง
อะไรอ่ะ
อึ่งตัวลายเนี่ยแหละอึ่งลายลายอ่ะตัวลายลายอ่ะตรงนู้น
ไม่รู้อ่ะ ขาวๆเหรอ
เออ อะไรกันนี่แม่
ถุงพลาสติก
มันจะขึ้นน้ำไหมไอ้ยมันจะขึ้นไปกินก่อนไหม
ขึ้นก่อนพี่ลองกด
เหรอ ทำอะไรกันทุกคน
กินข้าวค่ะ
อร่อยไหมคะ อร่อยไหมวันนี้พักผ่อนให้เต็มที่นะ พักผ่อนเต็มที่แล้วกลับไปลุยงานกันนะคะบางคนยังเอางานใส่กระสอบไม่ได้ไม่ครบนะคะใครยกมือขึ้นเลย ยังไม่เรียงชื่อพนักงานแล้วว่าจ่ายใครจ่ายใครนะคะ
หลังจากที่เราพักผ่อนที่ทะเลกันแล้วนะคะ ช่างสุก็พาเรามา ที่วัดแสนสุขเพื่อที่จะ มาดูนรกกับสวรรค์ค่ะ ดูกันเลย
น้องเฟรมมาดูทางนี้
ว้าย
ต้องใกล้ๆ
สวัสดีค่ะพบกับช่องยูนิฟอร์ม แชนแนล นะคะ
เก่งจังเลย วันนี้น้องเฟรมทำอะไรเนี่ย
พับผ้าไปส่งลูกค้า
ส่งวันไหนคะ
ส่งวันนี้
เหรอโอ้โหเก่งจังเลยเป็นทั้งแอดมินเป็นทั้ง เด็กแพ็คงานเนาะโอเคตามไปดูกัน
ไปเลย
นี่ค่ะเพียบเลยวันนี้นะคะเราก็จะ ส่งไปที่บริษัทโบอินทั้งหมดนี่เลยนะคะ ชุดสีเทานะคะเป็นชุดช็อป เราส่งทั้งหมด222ชุดส่วนเสื้อยืดโปโลอันนี้นะโปโล <laughs> อันนี้นะคะเราก็จะส่งทั้งหมด300ตัวด้วยกันค่ะมี M L แล้วก็ XL ค่ะกว่าจะได้มายากลำบากเหลือเกินนะคะเซตนี้ ฝากกดติดตามช่อง
ยูนิฟอร์ม แชนแนล ด้วยนะคะ
ด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณ